เพรเนรออจ,จออเดอร์ที่นายฝรั่งสั่งไปได้หรือยังจ๊ะค่ะเมื่อยมือแล้วก็ปวดหลังมากเลยหนูว่ายายนั่งทำงานนานเกินไปแล้วแหละมาเดี๋ยวหนูจัดการให้ น่อยขวาหน่อยจุกเ้ยายจ๋าดีขึ้นหรือยังจ๊ะเนี่ยค่อยสบายหลหน่อยโอ้ยอะไรอันนี้อ้อยโอยลมอะไรอย่างไหนเนี่ยอ้อยอ้อยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นฮะโอ๊ยโอ๊ยอาการปวดเมื่อยหลังปวดเมื่อยตัวมันส่งผลต่อชีวิตประจำวันมาทุกยุคทุกสมัยเลยใช่ไหมครับแต่เรามีตัวช่วย ยาครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตราทับถิมแก้วที่ถูกคิดค,นค้นขึ้นมาให้ตอบโจทย์ทุกการปวดเมือ่อยโดยกลิ่นหอมจากสมุนไพรนานาชนิดมาพร้อมกับหัวนวดลูกกลิ้งสแตเลสช่วยนวดได้อย่างตรงจุดนวดง่ายไม่เลอะมือด้วยสารสกัดจากสมุนไพร9ชนิดและมีตัวยาสาคัญออกฤทธิ์ปริมาณถึง37.5%บรเรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายยาครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตราทับถิ่นแก้วหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนาทั่วประเทศ